สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฮียหน่อยมา
มาถึงก็กินเลยฮะ
ใครยังไม่ได้ป้ายชื่อ
ไปคือรูปอะไร
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแพรวา แพรวาเมื่อ แพรวาได้
แพรวากาฬสินธุ์ก็ไหน
ยังไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ส่งให้อ๋อเพิ่งมาวันนี้เนาะ
เขาไม่ได้ส่งให้
เดี๋ยวน้องแพรวาคนเดียวเนาะ
ศิลปินนะครับผม
คนโตมากกว่า30
ตอนนี้ทีมผู้บริหารนะคะ เข้ามาให้กำลังใจลูกๆนะคะ
ส่งเดี๋ยวนี้จะสิพี่มันสิบเดมาดู
เดี๋ยวทำฉากมาตามเรื่อง
ที่เหลือคือไปกับพี่
โดนัทบอ ไม่น่าเป็นโดนัทบอ
ตอนแรกไอ้ว่าเจนกับใจไปหา อยากอยู่บ้าน
ได้ แพรรี่ อ้าว ไม่มาแล้วทีประกรณ์เนี่ย ยัง
เพิ่ง
ทักมาลาอ๋อ อะไร เอาหมิวปีนี้ไปเป็น new gen เหรอครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
นึกว่าปรับไปเป็น new gen
เรามันหายไปชั้นนึงหรอ
อันนี้ให้หน่อยว่ามีกี่คน สมมติว่าหนึ่งคนที่นับแล้วยกมือลงเอายกมือทุกคนยกมือ แล้วก็เริ่มนับไปทีละคนใครนับแล้วเอามือลงนะเริ่ม
1 2 3 4
5 6
8 9
9 10ฟ้าใสนับดังๆลูก
พึ่ง
13 14
ตั้งไม่เต็ม
8
9 20 21 22
23โอเค
25 26
27
28 30
31
32
33
34 35 36ตอนนี้36แดน
จ้าจ้า
มีอยู่ตรงนี้
จ้า
อ๋อแล้วก็มีทีมด้วย
แล้วก็ทีมนี้
ครับก็จะเป็น
20
ก็จะครบ60
70นี่แหละ
70โอเค70พอดีครับเอาเวทีเราไม่ได้ใหญ่ ปีที่แล้วไม่ถึง
เราก็มาเนี่ย70
70พอดีครับ เอ๊ะอยู่ไหน
เอ้ยนั่นยัง
เอาทำไมซ้อมไม่ดู
ตรงไหน
อยู่ในกลุ่ม
ไง
เอาซ้อยังไม่เห็นเหรอ
ยังไม่เห็น
ส่งให้แล้ว
เดี๋ยวส่ง
กำลังบังคับให้เฮียหน่อยเปิด
ทำไมตอนนี้มันหน้ามันเหรอครับมันเยอะเหรอครับไอ้นี่
เวทีสวยมาก
อยู่ข้างบ้านเราเลยค่ะ
เนี่ยเมื่อไหร่จะเปิดเวที
ฮะ
เมื่อไหร่จะเปิดเวที
เราทำเสร็จดีกว่า
เจ้าภาพอยากเห็นมากเลย
เอาจริงเหรอ
จริงๆเจ้าภาพอยากเห็นมากเลย
พี่ไม่ได้ดูไงพี่ เห็นแต่ให้บอสดูวันนั้นก็เลยแบบมันยังไม่ได้ดู
แต่ว่างานจริงเนี่ยมันจะ นึกออกไหมมันจะวาวแล้วมันก็จะแล้วมันเป็น ลอยตัว มันจะเห็นได้เลยนะ
สรุปว่าอันนี้ของเรา
ไม่
อ๋ออันนี้เป็นแบบ
เดี๋ยวเรา
ไม่จะได้แบบสั่งของ
เขาบอกคานมันไม่ได้คานอันเก่าเรามันไม่สามารถทำได้ก็ไม่เป็นไรขอบคุณครับ โอ้ยเรานึกว่าใคร ดูเจ้าภาพให้เจ้าภาพดูได้เลยครับแต่ว่า
ผมมีคุณจอย
ใช่ ไม่ต้องดูจอ แล้วมันจะรู้จากกราฟิก แล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่มันเป็นรอยตัว มันจะปรับตรง
ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลัง
จริง
ดูภาพ
ผมว่ามันใช้
ฉากเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับปีนี้นะคะ
อันนี้สมมติเนี่ยพอวัด
ตอนนี้กำลังปรึกษากัน เรื่องของฉากแล้วก็ภาพสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ค่ะ ว่าสิออกมาแบบ
เจ้าภาพบอกว่า เวทีก็ยังไม่เห็นนางเอกก็ยังไม่เห็น จะจ้างดีไหมเนาะเขาบอก
แล้วนางเอกเราใคร นางเอกคือใครครับผมยังไม่รู้เลยนี่
ก็ให้ดูหน่อย
เออ ปอมแปมหมิวแล้วใครอีกครับ ฮักแพง
ฟ้าใส
ฟ้าใสผู้สี่คนก็ใหญ่แล้วนะ
มันต้องใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ก็ซ้อมนุชละ
โอ้ย
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ดูคือ สีสันเป็นแฟน
ชื่นใจขึ้นมาบ้างแล้ว
นะครับ
ขึ้นมา เหงือกใหญ่
ใจครับผม
รู้อยู่แล้วแหละ
เราลองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ จัดไปครับทุกอย่างในปีนี้ครับ
แอน ตอนนี้ผู้ใหญ่มีการคุยกันค่ะว่าแบบ
มาเปิดวันที่5เลยครับ
บอสก็มาจังเลย
อืม
นี่โจแล้วก็เป่า
ผู้ใหญ่โจตอนนี้เครียดเครียดเรื่องหนังอยู่ว่าขึ้นยังละ
แต่
ลอยลำแล้วนี่
คนเดาถูกหมดเลยนะคนเดาถูกหมดแล้ว
จริงเหรอ
ปัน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 
ก็เมื่อนั่นดี ปันปันเราทำอะไรจะอยู่เจ้าหนาโพดอ่ะนะ
ไม่แต่ว่าวันนั้นมาลานั่นน่ะ มาลา
เอาเหรอ
เออ
เจ้าทุกคน
มีซีนมาลาด้วยเหรอ
มาลาเหรอ
ซอดิ่งโอ้จะไปก็ขอให้ไปแบบว่า เออ ไปเติบโตในหน้าที่กันนะคนก็ หันทางเปลี่ยนทิศทางเลยวันนั้น ไปประกวดนางงามซะแล้วอะไรประมาณนี้
ก็คือคนเห็นทางมาปันปันลำดาสามารถที่ต้องแข่ง
แล้วน้องป้า
บรรยากาศแน่นอนค่ะ
น้องเรามันก็คือ
ตอนนี้เราก็ครบ ล้นแล้วเนี่ย
น้องอยากไปถึงสารนครศรี
ตอนนี้ล้น
แต่
นักแสดงอะล้น
บอสว่าจะเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาไม่ได้อยากไปไหนแล้วเขาแค่ ผมก็งงกับเขาอยู่เหมือนกันเนี่ยบอกว่าไปคุยกับโจไปคุยกับบอสก่อนอย่ามามันจะงง
แต่เขาลงไปแล้วหรือว่าลงไปเลยหรือเปล่า
โอ้ย เขาเอง
แอมรับบอก
เราเหลือแค่
บรรยากาศตอนนี้นะคะน้องๆได้เสื้อ ฟ้าใสได้ยัง ฟ้าใสได้เสื้อ
ได้เสีย
ได้เสื้อได้ป้าย ได้ป้ายบ่
หนูก็ว่าอยู่เป็นน้องพ่อโจคือทักมาถามว่า ตอนไปเบิ่งหนังไปเบิ่งอยู่อั่นไสของหนองบัวลำภู
อ่า
ก็เลยว่าเบิ่งอยู่โลตัสจ้ะทีนี้มื้อนี้แม่ทัพก็เลย พี่ดอกไม้ก็เลยไป เหมา คนเต็มเลย
ตั้งใจวัดเลยครับ
ทั้งมื้อหนูไปประมาณ2
ผมไม่มีความรู้เรื่องรำเลย ตลก ตลก หัวเราะกากเลยเหรอ
นี่
จะเป็นทุกอย่างเลยเหรอ แต่เขาว่าได้อยู่แล้วธรรมชาติ
เขาได้
เขาได้อยู่แล้วแต่ว่า มันจะทันบอกหนึ่งแล้ว
มันมืออาชีพทันอยู่แล้ว
มันไม่เคยในวงการไม่เคยมีพระเอกกับตลกคนเดียวกันนะ
นี่แหละ
มันจะกลายเป็นเรื่องที่แบบ
แต่อาจจะต้องไป talk กับเหมือนท็อปก็ได้
เออ
ไป talk กับไปคุย
ตลกไม่ห่วงหรอกไม่ห่วงแล้ว
คลิปนี้พอจะมีสากก่อนนะคะทุกคนแม่นอย่างเดียวได้หน่อยสองคนเนี่ย หนูฟ้าใสกับหนูพึ่งฮะ
ถามพูด
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ